ผม ได้นั่งรถไฟมาคัดตัวที่โรงเรียนปทุมคงคาอะไรเงี้ยก็16 ชั่วโมงครับอยู่บนรถไฟอะไรเงี้ย
เราทำหน้าที่แบบได้เต็มที่แล้วนะคนดูเขาก็วิจารณ์เราทางไม่ดีมั่งอะไรเงี้ยเราก็ ไม่รู้ตัวเองจะต้องทำยังไงให้แบบให้ผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ย
แต่ละครั้งที่เจ็บเนี่ยไม่เคยมีเท่าครั้งนี้เลยเพราะว่าครั้งเนี้ยคือร้องไห้แบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆกลายมาเป็นคนดูนานๆหลายๆแมตช์เงี้ยมันทำให้เราแบบอยากกลับไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ตอน 16 ปีทีมชาติไทยเนี่ยเราได้มีโอกาสไปคัดเลือกแล้วก็เหมือนเราโดนตัดชื่อออกในรอบสุดท้ายเงี้ยเราก็เหมือนกับตอนนั้นรู้สึกผิดหวังแล้วก็ท้อไปเลยว่า เราคงไม่ดีพอมั้งสำหรับทีมชาติอะไรเงี้ย
ในตอนที่ติดทีมชาติครั้งแรกชุดใหญ่ครั้งแรกในชุดยุคของวินเฟรดเชฟเฟอร์นะครับมันไม่มีใครที่อยากจะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ดีหรอกครับคิดอยู่ในใจอย่างเดียวครับคือว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็สู้ต้องสู้มันก็เหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้เราก้าวผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ย
เหตุการณ์ที่บาดเจ็บก็คือเป็นแมตช์พบกับ การท่าเรือครับเราก็พยายาม พลิกบอลหนีอาจจะด้วย body ร่างกายเราไม่ balance ด้วยอะไรเงี้ยทำให้โดนเตะเข้ามาตรงเข่าอะไรเงี้ยผมตอนนั้นผมรู้สึกว่ามัน เจ็บปวดมาก
เราก็ทำผลงานของตัวเองอะไรเงี้ยเล่นโรงเรียนบ้างสโมสรบ้างอะไรเงี้ยโค้ชจุ่นได้หยิบยื่นโอกาสตอนU19 มาให้อะไรเงี้ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผมมีวันนี้
มันเป็นช่วงที่ยากมากครับก็ผ่านมาได้แล้วถ้าเราดีพอเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วว่าเขาจะว่ายังไงเราอะไรเงี้ย
หลังจากเรา recovery หรือว่าแบบได้ทำกายภาพบำบัดเนี่ยครับทำยังไงให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนั้นก็ซ้อมให้หนักเราก็ตั้งใจสุดๆครับว่าต้องกลับมาเล่นสโมสรให้ได้ก่อนแล้วก็มีฟอร์มที่ดีให้ได้ก่อนเรื่องทีมชาติเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นโบนัสแล้วกัน
ตอนเด็กเราหวังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้นะอย่างเงี้ยตอนนี้ติดทีมชาติแล้วก็หวังว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ยืนอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ให้นานที่สุดครับ
โอเคแล้วตอนนี้สภาพจิตใจเราดีแล้ว สภาพร่างกายเราต้องดีกว่า แล้วเราก็พยายามซ้อมพยายามทำงานหนักมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทให้เต็มที่สุดความสามารถของเราแล้วก็ต้องดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมทุกวันดีกว่าเดิมทุกวันพัฒนาตัวเองทุกวันอะไรเงี้ย
บางครั้งอะพี่จังหวะเดิมๆมันอาจจะยังไม่กลับมาแต่ถ้าเราไม่ลองทำหรือว่าไม่เสี่ยงทำอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ครับถ้าเราไม่ทำเหมือนเราก็แหยงอยู่เงี้ยเราก็ไม่กล้าแต่ว่าถ้าเราทำแล้วรู้สึกเอ้ยมันก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็ทำต่ออะไรเงี้ยก็อยากพัฒนาฟอร์มให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่าให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้เลยครับ